สวัสดี FC แพงกันเมื่อสุขุสุคนเด้อบ่ว่าพังไทยพังลาวหรือต่างประเทศกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอ้อมบ้านนาอีกแล้วเนาะมื้อนี้กะน้องอ้อมมาแต่เอาเครื่องกะมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นพากเครื่องมาแต่พังไทยอะเนาะบ่ฮู้ว่ามีหยังเนาะน้องอ้อมกะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่พากเครื่องมาให้น้องอ้อมน้องอ้อมก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำให้รวย ปรารถนาสิ่งใดก็ขอได้สิ่งนั้นเด้อสาธุเนาะแล้วน้องออมสิมาแกะกันเลยว่ามีหยังข้างในกะแกะกะบ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะหากะไปเอามากับคุณแม่มื้อนี้ <laughs> แล้วใช้พ่อแม่ป้าลุงเบิ่ง เดี๋ยวน้องออมสิมาแกะเบิ่งว่ามันมีหยังเนาะข้างใน เพิ่นผากมาแต่พังไทยกะผู้บางเพิ่นผาก
อ้ำเข้าไปลูก
ปลาแห้งมาให้น้องออมตอนนั้นหั่นแหละเนาะ
ยัง
บ่ฮู้ว่าเพิ่นผากหยังมาอีกแล้ว
มันบ่มีปลาหมึกบ่
สบายดีเร็วๆน้องอ้ำ
สบายดี
พอดีเขามานำมาเบิ่ง โอ้โหว่ามีหยังเนาะเพิ่นผากมา
ปีเตอร์มันเข่าไป
หากลับไปเอามาเมื่อกี้นี้เนาะกับคุณแม่เพิ่น
เห็นมันก็มาหอด
โอ้เครื่องหากลับมาฮอดปุ๊บก็ไปเอามาเลยเนาะ
ว้าว
โอ้ย
ไอ้ทางนี้นะ
สบายดีนะดีแม่
อ่ะตัวนี้มันเอาไปได้
จ้าสบายดี FC
นี่ตัวนี้
เบิ่งดูปาดมาหอดที่จะลูก
เบิ่งนั่งนี่
ปากตัวนี้แม่
นี่ได้แล้ว
เอามันเป็นกล่อง
มีหยังในนอรุ่นมึงดูฮะคือฝากยังมาให้
ว้า
อุ้ยใส่ปลาหมึก
วะ
ว
เขาเด้
มีหยังข้างใน
ใส่ปลาหมึก
เสือ
มีเสือ
โบมินปลาบ่ อุ้ยเสือ
โอ้
โอ้
เป็นยาวนี่
เสือเบิ่งดูเบิ่งในเสือเบิ่งเบิ่ง
นี่
นี
กันก่อน่
ของน้องอ้ำ
นี่
ว้าปลาหมึก
น้องอ้ำเพิ่นจะกินอาหาร
เสือ
เนี่ย
ทะเล
อู้เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน้
โอ
FC เบิ่งก่อนอู้ปลาหมึกเนาะ
ปลาหมึกกินกับตำหุ่ง
ส่งกับเสือ
นี่ปลาหมึกถุงหนึ่งเลยกินได้เฮิงเติบเนาะ
แล้วมีปลาเค็มเพิ่นอีก มีปลาเค็มคืออยู่ตอนนั้นเนาะ
โอเคอีกละ
ปลาเค็ม
เป็นปลาน้อยบ่มีบ่แม่
ปลาเค็มเนาะ
อะไรอันนี้
เนาะ โอ้ยอันนี้
ปลาหมึกปลาหมึกเยอะเลย
เพิ่นก็ห่วงน้องอ้อมน้องอ้ำเนาะ
แล้วก็ ปลาแห้งอีก
อย่าน้องอ้ำน้องอ้อมบ่ได้กินปลาก็เลยฝากปลาแห้งมาให้กิน
<laughs> ก็ ล็อตนี้เพิ่นเอาผักปลาหมึกมาลายเนาะตอนนั้นนะเพิ่นผักปลานี่เนาะสีลายกูหมูเลยปลาตัวนี้พ่อแม่ปลาลูกเอ้ยผักมาตอนนั้น
ไม่อยากกินคนปลาหมึก
มาบัดนี้กับปลาหมึกเนาะโอ้แล้วก็มีเสือแขนยาวนำเลย
นี่เสือปู เป็นเสือ้
โอ เสือแขนยาวสีแดง
ใหญ่แท้
สองตัวเนาะกับอู้เด้
นี่ เสือไดโนเสาร์
อันนี้มันคือหยังคะ สายผูกแขน
ถ่ายบุแขน
อันนี้ก็สุดนอนเนาะน้องอ้อมกะขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะที่ฝากเครื่องมาให้น้องอ้อมก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งเนาะให้ร่ำให้รวย
อันนี้ประมาณผู้ชาย แข็ง ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อเงินไหลนองทองไหลเข้าทุกเช้าทุกเย็นเด้อคุณพ่อฝากมาให้แต่เพิ่นรับเพิ่นรวยสุขภาพเข้มแข็ง
โดย โด ย
เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเด้อสาธุ
สาธุเนาะ นี่เพิ่นจะฝากปลาหมึกมาเนาะ <laughs> น้องแอมเพิ่นว่าเพิ่นฮู้ก่อนน้องอ้อมแล้วเพิ่นฝากอันนี้มาเนาะแล้วก็มีปลา เค็ม ปลาเค็มเลยปลาทูเลย โอ้เป็นแพ็คมาอย่างดีเลย อันนี้ ปลาเค็มเนาะ
เค็ม
โตปลาเค็มก็กิน ได้หลายมือเติบอันนี้ <laughs> ปลาหมึกนี่อุ้ยกินกับ
ไปไว้
ตำหมักหุ่งคือสิแซ่บเนาะ
ตำถั่ว ตำถั่ว
ตำหมักถั่วตำหมักหุ่งก็ได้ โอ้แล้วก็ปลาแห้ง
เห็ดเป็นถุง เห็ดเป็นถุงกระจิกกระจิกน่ารักจังเลย
ปลาแห้งปลายังไรนี่ ปลายัง
ปลารส
อ๋อปลาลุด
ปลารสนาบ้านเฮา
ปลาแห้งปลาลุดเนาะ หากว่าแบบข้างในจะเป็น
ตะมุตะมิกล่องก็น่ารักจังเลย
กล่องอันนี้นำเนาะ
มาแม่จะไปส่งน้อง
มีแซมนี่เนาะเพิ่นฝากมาให้น้องอ้อมมื้อนี้ก็มีเสือ อัน
แขนยาวเบิ่งดูเสื้อแขนยาวสีแดง
สามเสื้อแขนยาวสองโตเนาะ
อันนี้สิใส่บัดนี้อ่ะ
เสื้อแขนยาวสองโตกับชุด
พอดี
ใส่ลง
นอนชุดหนึ่ง
เสือสีแดงมีสองอัน
แล้วก็เสื้อแขนยาวชุดหนึ่งเนาะโอ้ยมันเป็นสมันสนะ ปลาหมึกเพิ่นฝากมาให้ลายกว่าหมู่เลย <laughs> โตปลาหมึก
เอามา
เอาเลยงาม แขนเนาะแล้วก็ นี่เด้อไป แจวกินเนาะพ่อแม่ปลาลุง
คนมันบ่เขา
เพิ่นฝากมาแต่ทางไทยเนาะเพิ่นว่าเพิ่นฝากมาให้น้องอ้อมตอนนั้นอะไรเนาะปลา
มันบ่เห็นนะ
แห้งเพิ่นฝากมาให้น้องอ้อมตอนนั้นเนาะ เพิ่นก็ฝากมาให้อีกเทื่อนี้โอ้ยเพิ่นย่านน้องอ้อมบ่ได้กินปลา วางเพิ่นฝากมาให้น้องอ้อมตอนนั้นอะไรเนาะเพิ่นก็ฝากปลาหมึกมาให้อีกบาดนี้ฝากปลาหมึกกับปลาอันนี้เนาะปลาแห้งเพิ่นก็เห็นเป็นพวงพวงมาเลยพ่อแม่ปลาลุงเอ้
ซื้อขายกัน
ยเพิ่นก็ย่านน้องอ้อมบ่ได้กินเนาะเพิ่นก็ฝากมาให้ สองเทื่อสามเทื่อแล้วเนาะเพิ่นฝากมาให้นี่ ปลาเค็มนำเนาะ
ตัวนี้ของ สาวแขนบ่เอามาให้
เพิ่น เนาะแล้วก็ปลาแคนนำเนาะ ปลาเค็มกะ เพิ่นก็แพ็คมาอย่างดีเลยเนาะพ่อแม่ปลาลุงเอ้ยเป็นกะย่านมันอันนั้นเนาะปลาหมึกแม่ปลาหมึกนี่ก็กินได้หลายมื้อเติบอะไรเนาะพ่อแม่ปลาลุงเพิ่นก็เป็นห่วงย่านน้องอ้อมบ่ได้กินเนาะเพิ่นก็ ฝากมาให้กินตลอดเนาะ <laughs> โอ้ตัวนี้เป็นเห็ดเป็นจุกน้อยๆเลย <laughs> คือแบบคือเขาขายในตลาดเลยพ่อแม่ปลาลุงเพิ่นเห็ดเป็นจุกเป็นจุกน้อยๆนะนี่เนาะคันเขาขายจุกน้อยๆในตลาดประมาณจักพันนะจ๊ะวะตอนนี้ <laughs> คันเขาขายเป็นจุกน้อยๆประมาณ10,000ค่ะวะ
จักแล้วแม่ก็บ่เคยซื้อ
<laughs> แต่เห็ดเป็นจุกน้อยๆเนาะกะจะเห็นเขามัดเขาบ่ได้มัดใส่ถุงยางแบบนี้เนาะ เห็นเป็นจุกน้อยๆมีปลาแห้งเด้อแหละบ้านนี้ <laughs> คันเวลาไปเลาะตลาดเนาะอ้อมสิเห็นตลอด แต่ว่าปลาแห้งปลาโลดก็มีแล้วเขาขายในตลาดสิเป็นปลาแห้งแบบใดก็แม่ ปลาแห้งแบบอาหารนะน้องอ้อมก็บ่ฮู้เนาะ <laughs> โอ้ปลาหมึก แห้ง ไปทอดกินเนาะ ปลาหมึกยังแดง
ปลาหมึกน้อยนี่นะ
ปลาหมึกน้อยเนาะเพิ่นก็ย่านน้องอ้อมบ่ได้กินแต่เพิ่นก็ผากชุดมาให้น้ำรู้ชุดมางามๆเลย
ก็จะจำกัน นอนเพิ่นมัน
<laughs> ชุดนอนเนาะไว้ให้น้องอ้ำ
สีเหลือง
เสื้อแขนยาวโอ้ นี่นะ เสื้อแขนยาวเพิ่นก็ผากให้สองตัวเนาะคุณแม่เพิ่นนุ่งแล้วตัวหนึ่ง นี่เสื้อแขนยาว <laughs> โอ้ เสื้อแขนยาวก็พอดีซ้ำน้องอ้อมเลย
นั่นน้องอ้ำชุดนอนเลย อ้ำไอ้พ่อชุดนอน
<laughs> เพิ่นกระผากมาใหายลายเถื่ออะไรเนาะตอนนะคะเพิ่นกระผากเสื้อผ้ามาให้น้องอ้อมแก๊สหนึ่งเนาะแก๊สบักใหญ่อะไรเนาะแล้วก็รอบที่สองกระผากปลาแห้งมาเนาะเพิ่นผากมาให้น้องอ้อมลายเถื่อแล้วเนาะเพิ่นเป็นห่วงญาติว่าน้องอ้อมบ่ได้กิน <laughs> น้องอ้ำกระทามือใดเด้สิมาฮอดเนาะเพิ่นฮู้ก่อนน้องอ้อม <laughs>
ปลาหมึก
ปลาหมึกเพิ่นว่าอยากกินปลาหมึก
น้องอ้อมน้องอ้ำเพิ่นยังบ่เคยกินปลาหมึกแห้งจักเที่ยมันน่าจะได้กินครั้งแรกเพิ่น
ปลาหมึกแห้ง ได้กินแต่ปลาหมึกสด <laughs>
ปลาหมึกสดแต่มันบ่แซ่บปลาหมึกตัวใหญ่ๆหนวดใหญ่
ปลาหมึกตัวใหญ่ๆเป็นหนวดซื้อในตลาดนะเนาะ แต่บ่ได้ค่อยได้กินปานใด
น้องน้อยบ่เคยกิน
ปลาเค็มหาโตกินได้เฮิง
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพร เพิ่นอยู่ไทยแต่เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามี มีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ร่ำให้รวยปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น
เพิ่นก็แพ็คใส่กล่องน้อยมาอีกกล่องนึงข้างในอีกอะ <laughs> เฮ็ดแบบเอาตัวนี้ก็เอาปลานี่ใส่ในกล่องอันนี้เนาะพ่อแม่ปลาลงเอาปลาที่พอใส่กล่องตัวนี้เพิ่นมาแล้วก็ปลาเค็มกับปลา เค็มกับปลาหมึกเพิ่นก็ใส่กล่องตัวนี้มา <laughs> ปลา เป็นสามกล่องพอดีเลยเนาะเพิ่นฝากมาให้น้องอ้อมเป็นเทื่อที่สี่แล้วเพิ่นฝากมาให้น้องอ้อมเนาะกับเสื้อผ้าแน่ค่ะเพิ่นก็เป็นห่วงเนาะเพิ่นฝากมาทางไทยอะไรเนาะเพิ่นก็ฝากมา หลายเทื่อแล้วเพิ่นฝากมาให้น้องอ้อมเนาะเพิ่นก็ ฝากมาตั้งแต่ช่วงน้องอ้อมเริ่มเฮ็ดเฮือนพุ่นเลยเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยเพิ่นฝากเสื้อผ้ามาให้ตอนนั้นนะแล้วก็เพิ่นก็ยังฝากให้อยู่เนาะซุมื้อนี้ก็เพิ่นฝากมาตอนนั้นก็มีเสื้อแก๊สหนึ่งเนาะฝากน้องอ้อมถ่ายมื้อนั้นนั่นแหละ บางเพิ่นฝากกระเป๋ามาให้อะไรเนาะพ่อแม่ป้าลุงก็มีเพิ่นก็ฝากมาให้อีกแล้วปลาแห้งกับปลาหมึกเนาะเพิ่นก็เป็นห่วง <laughs> เป็นห่วงเป็นใยน้องอ้อมเนาะ นะ
ขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อเพิ่นอยู่ดีมีแฮง
เสือกับพอดีเป็นเสือแขนยาวพอดี ฉ่ำตัวน้องอ้อมเลย <laughs> ตัวหนึ่งกับคุณแม่เพิ่นก็ใส่เนี่ยน้องเป็นเสือ อันแต่โลเนาะ <laughs> แล้วก็น้องอ้ำก็ได้ชุดหนึ่งเนาะชุดนอนของน้องอ้ำก็ อ้อมคิดว่าจะหลายเพิ่นฝากมาชุดนี้กับบ่หลายเนาะเพราะว่าเพิ่นใส่กล่องใหญ่ใส่กล่องใหญ่เนาะน้องอ้อมคิดว่ามันสิเต็มกล่องเนาะบัดเปิดออกมาแบบมีปลาหมึกเนาะแต่ว่าบ่หลายน้องอ้อมก็ดีใจเนาะที่ฝากมาให้น้องอ้อมเนาะ ปลาหมึก ตำใส่หมัก ทอดแล้วก็กินกับตำหมักส้มเนาะ ปลาหมึกน้อย อ้อมคิดว่าปลาหมึกใหญ่กับน้องอ้ำ <laughs> น้องอ้อมกับน้องอ้ำคิดว่าปลาหมึกใหญ่เนาะเพิ่นฝากมาแต่เป็นปลาหมึกแห้ง
แล้วนี่ลำแซ่บ
ปลาหมึกแห้งเป็นตัวน้อยๆเนาะพ่อแม่ปลาลุงเอ้ย
อยากกินตัวแบบนี้อยากกินทอดแหละ
แต่ทอดมันไม่อยากไปทอด ก็กินกับข้าวเจ้า
เขา
นะ
ไม่อยากกินกับข้าวเจ้า
กินกับข้าวเจ้าก็ได้อีกแบบ <laughs>
แข็ง
น่ะเพิ่นฝากมาบักหลายหนึ่งเนาะ อ๋อเป็นตัวน้อยๆนะนี่ ทอดกิน ปิ้งกินก็ได้ <laughs> กินก็ได้หลายมื้อเติบเนาะฝากมาบักหลายหนึ่งก็บ่แม่นว่าสิกินคู่มื้อพ่อแม่ปลาลุงเอ้ย <laughs>
ขอบคุณขอบคุณ
น้องอ้อมกะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยที่ฝากมาให้น้องอ้อมที่ห่วงใยน้องอ้อมฝากมาให้น้องอ้อมตั้งแต่เหิงจนฮอดเท่าคุมื้อนี้น้องอ้อมกะขอบคุณขอบคุณหลายๆขอสุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำให้รวยปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อสาธุเนาะ
กดอะไรนี่
สำหรับคลิปนี้น้องอ้อมกะสิจบไว้เพียงเท่านี้น้องอ้อมกะ ขอขอบบุญผู้ใหญ่ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากเครื่องมาให้น้องอ้อม ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งเนาะอ้อมกะขอบบุญขอบคุณ FC ทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมมาฟังคลิปน้องอ้อมเบิ่งคลิปน้องอ้อมจนจบบ่ข้ามโฆษณาน้องอ้อมกะขอบบุญขอบคุณหลายๆขอสุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำให้รวยปรารถนาสิ่งใดก็ขอได้สิ่งนั้นเด้อสาธุเนาะถ้าน้องอ้อมว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพบกันคลิปหน้าเด้อ